สบายดีพี่นอ้องเมื่อหนีสปูก็ได้มีโอกาสมาส่วนมันนะทุกคนมาทางหย่ามันมากับแม่สองคนเพราะว่าเมื่อหนีอีเพอเรียงงวานาะทุกคนเขาก็เลยขี่รถไทยมานําอาคอมานําอาหย่ามันก็กกกนฮูกหกเนาะผูกเบิง่งทางลังคงสปูส่วนมันหรือส่วนหย่าเด้พี่น้องเบิง่งกซอยกันเนยมาเด้มมาทางเนี่ยส่วนนี้เด้อพี่นอ้องหย่าทั่วมันเลยเนี่ย เบงนีงไปตาหมวนขังเนาะเออขักด,ดีทางกับไกลๆซ้ำส,สีมาหอนมาแต่เศ้ากับจ้นสวยแม่เขาก็ลองใส่กุนกุนยุง้งกระาย วันยุงยยนย่งลายหยามันหูกมาทางปัสเียดาเนาะพี่น้องมันขึ้นนี่ตัวนี้น้อยนี่ขึ้นมะทันหมู่เนาะมันตายแล้วก็มาแซมใหม่ทางมะท่านสีได้กับขึ้นหยาีเนาะ จะสิตดห้อมลั้มันเพลยนเลยนะคะเดี๋ยวห้องบูเห็นนะทุกคนทางเย่สักพักหนึ่งพากันเศร้าเมื่อยเหื่อเตะเหื่อเตนนหอนอบเอาอะไรพี่หน่อย 好看。 Thank <laughs> ลายนี่เตีหยามันของสปูนี่พี่น้องมันนี่เนาะหนาลายเลยไว้เยอะเนาะเดะให้เขาดู ึงมันไปทิ้งเนี่ยหุกขนาดนี้จะเกือบจะไ bất này anh anh làm gì cái <laughs> đẹp nó chân bo hên hùng thì nông ấy คือแดดนะทุกคนกคนี่ลากเกลียดข้ามฟังเพลงนี้ก็มันเข้ามันเขา้างามนเนาะเขามันมาเสียหญ้าเขาเร็วนะใบเขามาเสียหญ้าเนาะทุกคน <S 2> <S 2> นี่ผัดมันสบู่นี่ยหกอลีจะมีแต่เครือมีอย่างพวกเต้นรีวิวส่วนใหญ่ bộ mẹ, xuân mì tới nhà, tới bài mình nhát nhả bơm bô bớt bố. theo này bố mặt tèn chất nó, tèy nhạc mặt tèy hà mặt tèy chắc chắc đây mặc mặt แตงทำบาทันสุกเนาะสุกเลยดิบย่งดิบอ,อยู่กินข้าเที่ยงเล้วเนาะทุกคนมาเบิ่งแม่สปูเห็ดใ้เบิร์เสือกส,สมัยก่อนเนาะขอาไปสานสวิงสวนปลานะใด,ดเคยเห็นสวิงพี่น้อง ตะกี่มันบูมีนเสื้อเนาะเครื่อเปียดวาแม่นี่มันแก่แล้วก็ห่อหิดแล้วก็ข้าวจั๊วแล้วไงเป็นแผ่นง้ำเราจะผูกหมนเอานึ่งผูกเอานิมผูกนี่ได้แต่เห็ดสวีงนะบ่บแม่ เฮ็ดที่งไงไนี่เลยมันกระทุนอยู่มั้ยต้นมันได้มันแถวน,นี้เลยกปเอาแต่กี่เครือเปลี่ยนกินข้าวอัคยาบางได้นี่เนาะกินมังแกงซุกซีเรียลมนก็งามตัวนั้นมันเป็นแผ่นมันมดน,นแตกก็งามเฮ็ดดิซิแล้วเอ้ยไหนๆเจี๊ยบแล้วก็เฮ็ดดิซิแล้วอื้ม สาติดใหเบิงแล้วมานี่สมัยก่อนฮิตถึงซีเนะสานสวีเห็ดวู้ชี่แล้วน้เสือกน่เนาะมันอนี้มันมันสิยาวช่เฮ็ดซีวกรกหมอดไวหมัดอะไรชื่่แล้วหนี่นนิ่นลอ่นิะดนู่พัน เป็นอันเสือกเลยเนาะคนสมัยก่อนระว่านี่เนาะเหมือนคนสมัยนี้เด้นี่เท่าเลยขบวนการไปเฮดสวีต่ออลไรเห็นบ่ต่อเสื้อพวกในทุกคนนี่อาไปสานสวิงมันบ่ยาวมันบ่มียังตะกี้แล้เอยสลัดลิโนตะกี้นะไห่เนาะนี่นนี่คือเสื้อเนาะ ได้มาจากธรรมศาติวัตถุดิบจากธรรมชาติสมัยก่อนเขาเจะพันพันเดกไปเห็ดสวีงเนาะทุกคน,นมันเพี้ยนอันี้คนสมัยก่อนเนาะภูมิปัญญาของสาบานเสื้อดึงบุขาดเด้ทุกคนกินเข้าแล้วก็บุกเวียกโต บึงมันบึงได้ก็หกหกอีลีโลขำแล้วตอนนี้ก็ประมาณสามโมงกว่าแล้วทุกคนเขากับฝ้าออกจากสวนเนาะ เพราะว่าเขาขี่รถไทยมานามู่ไปยังห้หมู่ท่าฮะนะเผื่อเผื่อไปเผื่อมานี่เผื่อเมื่อหอดบ้านนี่ก็4สี่ห้าโมงหาโมงนูง้นทุกคนข้่รถไทยมันกัครับซาซาเนี่ยเอาออกแต่สวนเนี่ยแดดสามสี่โมงยังแดดแจ๊แดดเจ๋ง ต่วงแรงเนาะคนกำลังไหงัวลอยควายม,มาจากโคจาก,กาป่าุูแหล่ควายกระลรๆทายคนหาเรียงขงบนพเจ้าเรียงงัวอนทุกคนม่ได้มีแบบทงไห้ทง,าทงนาเนาไม่จะปล่อยฟ้าไว้แล้ว